แปลว่า factorial คือเอาเลขนั้นตั้งแล้วลดลงมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งจนถึงเลขหนึ่ง อ๋อหอแสดงว่า101 fac มันคืออะไรเหรอมันก็คือ101คูณ100คูณ99คูณ90คูณจนถึง1ใครจะคูณวะพี่ ใครมันจะคูณไหวเนี่ย พี่อุ๋ยคูณไหวเหรอ บอกเลยพี่ตายตั้งแต่ประมาณ10 fac พี่ก็ตายแล้วน้องเลขเป็นล้านแล้วครับนี่101 fac น้อง เอาตรงๆนะ ข้ออย่างนี้นะเราลองมานึกดูนะว่า ถ้าคนออกข้อสอบเขาจะให้เราคูณเลขทั้งหมดนี้ ด้วยเวลาที่มีในห้องสอบ น้องทราบไหมว่าปกติเวลาน้องสอบเนี่ย1ข้อเนี่ย เขาให้เวลาเฉลี่ยประมาณ3นาที กว่าน้องจะเอา101คูณจนถึง1อย่าว่าแต่3นาทีเลยน้องพี่ว่า3วันน้องยังคูณไม่เสร็จอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าข้อเนี่ย ถ้าใครไปคิดว่ามันต้องคูณเลขกันทั้งหมด คุณเข้าใจผิดแล้ว แสดงว่าอันดับ แรกที่เราจะต้องมีนะ คือเราต้องมีไหวพริบก่อนว่า คนออกข้อสอบมันไม่น่าให้เราคูณเลขทั้งหมดว่ะ เพราะถ้าคูณเลขทั้งหมดมันไม่ไหว อ้าวพี่อุ๋ยถ้าเราไม่คูณเลขอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเลขอะไร แล้วเราจะไปหาร4แล้วดูเศษได้ยังไงอ้าวน้อง ประเด็นคือเราต้องการเอาไปหาร4แล้วดูเศษ เพราะฉะนั้นลองนึกดูดีว่าถ้าเราต้องเอาไปหาร4แล้วดูเศษ มันก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องรู้ว่าเลขทั้งหมดคือเลขอะไรนี่ ยกตัวอย่างง่ายๆลองคิดตามพี่อุ๋ยนะ